ชาไต้หวันโอ้ทำต้องบอกว่าไม่ข้ามนะครับ ถ้าแพ้เซตนี้ผมบอกหมดเยอะนะครับเพราะว่าเหลี่ยมนี้ฝั่งนู้น ต้องบอกว่าอ่านกิ
ใสครับตีใส
น ตี๋สวนเบนแต่ว่าโดน ตี๋สวนเบนกินนะครับเซตแรก เซตที่สองนี้ถ้าแพ้ต้องบอกว่าหมดเยอะ
ลูกเสิร์ฟนี่ ยิงมาจากเกาหลีเหนือหนุนใครจะไปรับได้วะ
ฝั่งนี้เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีฝั่งนู้นก็เสิร์ฟฟรีแต่ว่าให้ชาไต้หวันเสิร์ฟคนเดียว
บุกอย่างเดียวบุกอย่างเดียว
เอาครับ
ใครจะรับล้นมาล้นล่า
ไปครับ เมรับง่ายๆนะครับเอาชาไต้หวัน
กางเกงขาด
ชาไต้หวัน
ปวดนะเบ้ยเสียง
เอาเกงขาดเหรอชาไต้หวันหรือว่าอ๋อมันไม่ใช่ขาด
ตีใส่ตีใส่ใส่100%
0-3นะครับ
ไม่กล้าเบี่ยงหรอกเพราะอะไรแรงไม่มี
ตามหลังอยู่ 3แต้มนะครับเอาครับมาลูกนี้โอ้ยลูกนี้ลูกตายเน็ตออก โยเบียวป่องนี้
ผมเลี้ยงพี่ทุกวันพี่
ไปเอามาไปเอามา
ไม่รู้สึกอายผมบ้างเลยเหรอ
ค่าเติมเน็ตไปเอามาไม่ต้องพูดมาก
เอาเมื่อคืนนี้เลี้ยง50 บาทละ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไปเร็วๆคนละประเด็น
เอา
เอาเบียร์มา
กับมันเบิร์ดเลยจังไหน
ไปเอาเบียร์มาคนละประเด็น เน็ตขาดนี่ใครทำมาใกล้
เอาดูเอา
ไม่ดูมาจับโควิดเอากระเป๋าไป
เงิน
ดูทำไม
ย่ามได้ก็เลี้ยงย่ามเบิดก็หยุดก่อนตัวมันเบิดจังไหน
เล่นโง่ๆก็หมดเลย
ก็หมดที่ใครไปนั่งอยู่ในถ้วยได้
นะครับมาดูลูกเสิร์ฟของตี๋สวนเบน เอาสี่ยังไงเสิร์ฟไปลูกนี้โอ้ยไม่ข้ามนะครับ
ลูกเสิร์ฟแค่นี้กูเห็นหมดเลยเนี่ย
เสิร์ฟไม่ข้ามนะปากไม่ดีนะไอ้ตีมึง
ตีมึงอะโดนกูแน่มึงอะ2 วัน 3 วันติดต่อกันแล้วมึงกับกู มึงรอให้
นะครับ มาดูลูกเสิร์ฟครับเสิร์ฟมาลูกนี้ออก
โคตรใส่เลยเนี่ย โอ้ยใส่อยู่ไหน
4-0นะครับตี๋สวนเบนนะครับ เสิร์ฟไปโอ้ลูกเสิร์ฟตรงนี้ต้องบอกว่า ตั้งใจหยอดนะครับ
มันต้องเทพโย
<laughs> โอ
นู่นไอ้เม้ย์นู่น
เอาไม่อยู่นะครับ ฝั่งชาไต้หวันกับเมเอาลูกเสิร์ฟของ ตี๋สวนเบนไม่อยู่
อยู่ป้ายรถเมย์หยอดเลย
โอ้ ลูกนี้ลงนะครับ
ดิน ลง ก็ลงไงเพื่อน ลงตรงไหน เรียกเพื่อน
0-5นะครับชาไต้หวัน
แข่งฝนมาอย่างดีเลยวะ
เสิร์ฟมาลูกนี้ออกครับ
รู้ได้ไงออกวะ
ฝันกมล ดวงสิงห์เทพโยหมดอีกแล้วไม่รู้หมดจริงหรือหมดเล่นนะครับหมดหลอกๆหรือว่าหมดจริง
ผมเคยหลอกพี่เหรอแต่พี่จะ
ไปหมดแผลไหนครับไปเล่นแผลไหนหมดเงินทองมันหายากจะไปเล่นทำไม
แอดมินพี่แจ้ถูกไว้ไหมครับถูกแดก
ถูกกินนะครับเบสบางนานะครับ หวยมัน ตอนนี้มันกินผมไป3 งวดซ้อนแล้วนะครับมันกล้ากินได้ไงผมต้องหยุดแล้วเบรกแล้ว
มันยืดขาเขาไม่ได้
งวดละ10,000 กว่ามันก็หมดแล้วครับ
พี่แจ้ได้แบ่งบักดีป่ะดิ
แบ่งอะไรเลยไม่กล้าเล่นนะ เอาเสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟ
ใครจะรับตะกอเย็ดเข้
ได้แต่ยืนมองนะครับมีน้ำลายวันนี้น้ำลายไม่ออกพ่นน้ำลายไม่ได้ เปลี่ยนข้างครับ สู้ไม่ได้จริงๆเหลี่ยมนี้
ลูกเสิร์ฟไง
เอายากเพราะว่าฝั่งนี้เสิร์ฟดีเกินนะครับ
ต้องเดียว
เสิร์ฟขายาวด้วยเสิร์ฟไม่รู้จะไปไหน มาใกล้ผมต้องผ้าปิดปากนะครับอันตราย ครับมาดูลูกเสิร์ฟตี๋สวนเบญนะครับ เสิร์ฟลูกนี้ออก
อ๋อครับ
นักชายรวยนครเพนนะครับ เทหมด อะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ เทหมดหน้าตักรักหมดใจนะครับทักทายอนัทวุฒิอินนอกบอกว่าตีเหนือกว่า แต่ย่าน อะไรนะฝั่งชาสู้ราคาเลย ทำให้ ตีใจบดีครับใช่ครับฝั่งนู้นเขาฝั่งสองสู้ราคานะครับ สู้ราคาดู รูปเกมแล้ว สู้ไม่ได้เลยนะ สู้แต่ราคาก่อนลงแต่ว่า ลงไปเตะ ต้องบอกว่าฝั่งนู้นเสิร์ฟดีเกินคาดเสิร์ฟดีจริงๆ คนขายาวเสิร์ฟ ต้องบอกว่าอันตราย ชาไต้หวันอ่านเหลี่ยมยินเจ้าของกล้าเดียวอีกเหรอ อ๋อแปลครับฟรีอ๋อจริงนะ จริงเหรอ โอ้ จริงเหรอ เหนียวนะ บัณฑิตสทอภิเชษฐ์ศรีดินไทยนะครับ โกวิทภูนะครับ ณัฐลิศนะครับ ขอชิมแหนกครับจีบให้แหน่ อันนี้ใครเอ่ย โอ้ยลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ ตี๋สวนเบญ แต้มนำอยู่6-0นะครับ ฝั่งนี้ชาไต้หวันนะครับ เหลี่ยมนี้บีบบังคับให้ชาไต้หวันเสิร์ฟคนเดียวนะครับ ข้ามฟรี เอาครับ ไม่ผ่านตีนะครับ ลูกนี้ เอาลูกนี้เตะดีนะครับ เลิกกี่ทุ่ม สมบัติ หรือเปล่าครับ อ่านผิดขออภัยด้วยเลิกแล้วแต่นะครับ น่าจะประมาณ5 ทุ่ม 6-0นะครับ เสิร์ฟมา โอ้อีกแล้วครับ ซ้ายกับขวานะครับ กักกันนะครับ เสิร์ฟเข้ามาผ่ากลางนะครับ เดี๋ยวถามให้นะครับ ใช่ผู้กองอ้นไหม การเวลา นะครับ ไม่เคยรอใครครับ อาจารย์โลดไงลุงแจ้ อ๋อ อาจารย์โลดใช่ไหม จำไม่ได้จริงๆนะ อาจารย์โลดฟันดาบนะครับ สมบัติผมเจสุรินครับพี่แจ้อันนี้จำได้ครับสันคอนสายนะครับทักทาย อภิเชษฐ์ศรีนินไทยบอกชาไต้หวันหัวเปียกเหลี่ยมนี้ <laughs> ใช่ครับใช่ครับ หัวเปียกครับเซตแรกโดนไปร่วม 4,000 เซตนี้ถ้าแพ้อีกโดนเยอะได้แต้มเดียวร้องเสมอเสิร์ฟนี้1-8นะครับ เหลี่ยมนี้ชาขอแก้ได้ไงผมยังงงเลยว่าเซตแรกแพ้ขาดแล้ว มาดู1-8นะครับเอาครับ ไปครับ เสิร์ฟดีนะครับแต่ว่าไม่ผ่านตีครับรู้เกี่ยวหลังเท้าครับ เอาครับเน็ตขาดหรือเปล่าโอ้ลูกนี้เตะดีนะครับ เทวันเวลาผู้หญิงนมใหญ่ๆจำได้ทุกคนโอ้อันนี้มันอันไหนมันน่าจำก็จะจำนะครับเทวันอันไหนไม่น่าจำ <laughs> ยิ่งเบอร์โทรนะเบอร์โทรสาวๆสมัยก่อนนะ ถ้าบอกแป๊บเดียว7ตัว10ตัวจำได้หมดนะครับ <laughs> ถ้าเป็นเฟซผู้ชายยิ่งแล้วเลยไม่เคยเข้าไปส่องดูเลยว่าใครหน้าตาชื่ออะไร จำชื่อได้แต่ไม่ได้ดูหน้าเราก็ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะเพราะว่าคนติดตามก็ 20,000 กว่านะครับ จะไปจำได้ยังไงต้องขออภัยด้วย นะครับ ถ้าใครจะขอเป็นเพื่อนก็เอาแต่รูปนมโชว์ไว้นะครับนมใหญ่ๆจะกดรับทันทีแต่เห็นหน้าไม่ค่อยรับไม่รู้เป็นไรนะครับแอดมินไม่รู้ว่าออกหื่นนิดๆนะครับอ้าวแมวเข้าสนามมีแมวมอง แมวมองนะครับ ทักทายวัดพระรามสองต่อต้านคนโกงนะครับเสียวัดพระรามสอง การเวลาไม่เคยรอใครบอกว่าเสิร์ฟหมดแลกข้ามฟรีเลยครับพี่แจ้ครับครับผู้กองอ้นครับโอเคจำได้เดี๋ยวถามให้นะครับ เอาฝั่งนี้ เดี๋ยวถามให้9-2นะครับ เสิร์ฟมาครับมี ยกชาไต้หวันชาไต้หวัน โยโย โย ผู้กองอ้นเตะไหมคู่กับผู้กองอ้นน่ะ
ให้ผู้กองอ้นเนี่ยมาเลย
เตะไหม
แต่เทพโยเพิ่งให้แค่นั้นแหละแต่ก็รีบมาหน่อย
นี่ จีบไปเขาเตะไหมจีบไปก่อนเขาจะได้มา เทพโยบอกให้ผู้กองอ้นมาเลยนะครับ ผมว่าเขาน่าจะเตะนะเขาไม่กลัวนะ มีเทพโยในสนามไม่มีใครกลัวนะครับ9-2นะครับเสิร์ฟฟรีนะครับมันเบรกยากครับเกมเพราะว่าถ้าเสิร์ฟเข้าฝักเมื่อไหร่ก็โอกาสเป็นแต้มสูง เพราะว่าตี๋สวนเบญเป็นคนที่เสิร์ฟฟรีดีมากนะครับ ใช้ความยาวเป็นประโยชน์จริงๆ2-9นะครับได้คนละแต้มครับแผลแก้ผมว่าโดนเยอะครับแผลนี้หมดนี่โอ้สงสัยต้องโอนเคแบงค์นะครับ ประมาณน่าจะประมาณ 8,000 นะครับไม่อยู่นะครับถ้าแพ้เซตนี้ เซตแรกก็เห็นว่าแว่วไปร่วมๆ 4,000 นะครับ เซต2ก็ขอแก้เหมือนเดิมทุกอย่างเพิ่มเงินอีก9-2ครับฝั่งนี้ก็มั่นใจสูงมาก ก่อนลงราคาก็ยังอยู่ฝั่ง2เอาตีผ่านไหมโอ้ไม่ผ่านครับดูครับไม่ผ่านจริงๆ ขายาวนะครับ ทันทุกจังหวะนะครับตี๋สวนเบญ
กูเก้า
ทักทายอนันต์แอนผักแว่นนะครับ
ถ้าเหลี่ยมแปรนะเข้าป่าแล้วเนี่ยเข้าป่าเลย
วสันนะอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ
ถ้าเสิร์ฟ
สนธิจอมทรัพย์ไพศาลบอกว่าตีต้องห้ามเข้าเส้นเล่นได้ครับ อันนี้ถ้าห้ามเข้าเส้นเขาคงไม่เตะนะครับ สนธิ ถามว่าห้ามเข้าเส้นเขาไม่เตะ เพราะว่ามันเล่นยากนะครับเขาก็ไม่เตะเป็นผมผมก็ไม่เตะนะ อันไหนที่แบบเสียเปรียบคู่ต่อสู้ แล้วจะไปฝืนทำไมเสิร์ฟนอกเส้นใช่ไหมเสิร์ฟนอกเส้นก็ ฝั่งนี้ยืนสองมันเสิร์ฟยากนะครับ เกมมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าฝั่งนู้นเตะฝั่งนู้นก็ ฝั่งนู้นก็ยังไงอะ ไม่ฉลาดเอาเป็นฉลาดน้อยดีกว่านะไม่ฉลาดนะครับอ่านเหลี่ยมการจีบเหลี่ยมก็คือ อย่างปีศาจนะครับปีศาจจะอ่านเหลี่ยมเก่งนะปีศาจเหลือเฟือปีศาจนะครับอ่านเหลี่ยมเก่ง ขนาดยังอ่านอย่างเก่งยังไม่รอดเลยภาคหลังเห็นแพ้ตลอดนะครับ ถ้าคนบางคนคนเก่งระดับทีมชาติอ่านเหลี่ยมไม่เป็นก็แพ้นะครับเพราะว่าตะกร้อสายเถื่อนแล้วก็มันเป็นเหลี่ยมเสิร์ฟแปรนะครับ ส่วนมากเป็นเหลี่ยมเสิร์ฟแปรทีมชาติเขาไม่ได้ซ้อมเสิร์ฟแปรนะครับ ซ้อมเสิร์ฟอยู่ต้องบอกว่าเสิร์ฟส่วนมากจะเห็นเสิร์ฟอยู่กลางคอร์ต
ลูกตะกร้อลูกเสือฟรีเฮา ว่าเฮา
5-10 ชาวไต้หวันกาฬสินธุ์แบบไปครับทั้งกาฬสินธุ์ทั้งไต้หวันครับมาแล้ว
เก่งเก่งน้องเก่งเก่งเก่งพี่ชอบน้อง
โอ้ติดเป้าอีกไปอีกพันหนึ่ง เทียบโยกับผู้กองอ้นเตะไหมถามเขาดิผู้กองเขาจะได้มา
เก่งเขานั่งเมื่อเขาเมื่อเจอ
โอ้เมื่อย ผู้กองเทียบโยบอกเมื่อยไม่รู้ไปทำอะไรมาบอกเมื่อยเมื่อยไม่มีแรง
เดี๋ยวไม่ใช่ใครนะมาใครผู้กองเหรอ
ผู้กองอ้นอันนี้สอน
มาดิตอนนี้มาดิ
อยู่ปีนังใช่ไหม
ผู้กองครับมา
ไอ้ยาวไม่ไปใกล้ป้าปาก
ไม่มาใกล้ป้า ผู้กองมาครับผมยกให้ก็ได้ครับเสิร์ฟฟรีนี่ผมรับง่ายลูกเสิร์ฟฟรี
การเวลาไม่ใครเคยรอใครใช่ไหมหรือใคร
รีบมาหน่อยแต่ก็เนี่ยเงินร้องห้องคืออึงเนี่ย เงินห้องคืออึงเนี่ย
เมื่อกี้ได้บอกหมด
หมดอยู่วงไฮโลไง เงินเจ้ามือไง พี่แก่ค้าแกจะอ่อนทั้งไรสมุน
ตุ้งนี้ผอมมากเลยว่ะ
ไปเจ้าไปขาของมาก
ผอมมากเลยน้ำหนักลดประมาณ 4-5 โล
รับระเบิดอีกแล้วกู
เอาครับตีเปิดมาลูกนี้ เปิดลูกแรกมีเป๋มีล็อกอู้ครับล็อกอู้ครับเกี่ยวครับนี่คือตีสวนเบนเกี่ยวมาเตะเลยครับกระจายครับตรงนี้
หายตีสวนเบน เย็ดเค
เอาลูกหนักเข้าทำนะครับตีสวนเบนนะครับไม่
ขอเดี๋ยว
ถ้าแพ้เซตนี้ฝั่งนี้โดนเยอะนะ
ก็เยอะสิครับ
เซตแรกร่วมๆ 4,000 แล้วเห็นบน
เดี๋ยวพูดอย่างดังเดี๋ยวมันก็บอกว่ามีสีบัญชีมันไม่เยอะ ขอเหลี่ยมต่อไปนะครับตีเดียวกับชาไต้หวันแปรข้ามฟรี
ชาวไต้หวันสู้นะบอกอ่ะตีสู้เหรอตีสู้เหรอ
ชาสู้ครับ ผมจะไลฟ์สดอยู่นี่
เอาไปจัดไปครับชาวไต้หวันต้องใส่เมาหมัดครับ
ผมจะเห็นเหลี่ยมแปรของ
ชาไต้หวันรู้จักไหมชาไต้หวันบอกมีเงินอยู่ในบัญชีแสนเตะล้านสาม
ฟังนะครับ
ชาเงินในบัญชีเท่าไหร่
1.3 ล้านครับล้าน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 
ล้านเจ็ดหรือล้าน ล้านเจ็ดหรือล้านสามนะ
ล้านสามล้านสาม
เงินในบัญชีล้านเจ็ดหรือล้านสาม
ล้านสาม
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 ล้านสามเตะ1,100คนทำไมชาไต้หวันบอก
ผมบอกเลยนะครับว่าเซตต่อไปเนี่ยชาไต้หวันเนี่ยผมให้เดียวกับตีสวนเบนเลยครับแปรข้ามฟรี
ตีสู้ไหม
ตีสู้ครับ
สู้ก็ได้สู้ดิ
ก็ได้สู้อยู่แล้วไงแต่ก็จะไปกลัวทำไมแต่ก็เสือแปรยกขึ้นมาตีสวนเบน
ตีสวนเบน
กระทืบนี่ครับติดเน็ตนะครับถือว่าแต้มขาดแล้วครับเหลือแต้มเดียว
ชากล้าเดียวจริงเหรอชา
ชาเดียวอยู่เนาะจ้ะเนาะแปรครับเดียวครับเดียวครับ
ฝั่งนู้นสู้ไหม
สู้ครับ
เอาสู้ก็เตะดิ
เอาไว้ทำไมนะก็ ไม่แบ่งสาบานเลยว่าผมไม่แบ่งตี
ใช่ใช่ เทียบโยเล่นฝั่งนู้นอยู่แล้วเชื่อดิ
ผมจะเห็นว่าตีเดี่ยวแปรไปข้ามฟรีเป็นยังไงอ่ะเอาไปง่ายเกือบแพ้แบงค์อ่ะเอาง่ายอ่ะ โอ้โหไอ้แบงค์มันปล่อยแต้ม อ่ะนะครับตัวนี้สกอร์ครับ7-12เหลือแต้มเดียวนะครับ ตีขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับ
แพ้แน่
ชาไต้หวันสายสุดนะครับนี่ครับ ออกครับชัดเจนครับ
ทิศทางนี้แต่
สวัสดีครับเทพสวัสดีน้องต้นราชบุรีนะครับยินดีต้อนรับนะครับ
น้ำหนักไม่ได้
โดพุทธบูชาจะให้แก้อยู่นะครับ แต่ว่าโดขาลงก็จะให้แก้ครับด้วยสปิริตนักกีฬานะครับต้องจัดนะครับ ถ้าเปิดส้นนะครับไปครับเกมนะครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรีครับเดี๋ยว แปรข้ามฟรีครับเดี๋ยวครับโอเคครับจัดไปครับ
ตัดคลิป
ขออะไร
ขอราคาหน่อย อย่าอ๋อ
ตัด
เทพโยไลฟ์สดต่อนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
เจอกันนะครับที่คำภีร์ตะกร้อนะครับผมจะวิเคราะห์ในคู่นี้ ผมบอกเลยนะครับว่าตี
บอกว่า
ใส่ตัวเลขมาเลย ใส่ตัวเลขมาเลยชาไต้หวันมีไม่อั้น
โควิดมัน ทำไมไม่เอาผ้า
จะมาพูดเรื่องโควิดอะไรแต่ก็เขาเสียเงินอยู่
โอ้ น้ำลายทำไมพ่นอย่างนี้มันอันตรายยึดเข้
น้ำลายอะไรมันไม่เกี่ยวกันหรอกคุณไปเลียอันนั้นคุณยังเลียเลย
เลียอะไรอ่ะ
เลียนั่นแหละ
อะไรอ่ะนั่นอ่ะ
โอ้ผมรู้แหละคุณไปเลียมาผมรู้หมด
เลียมันรู้ได้ไงว่าเลีย
อย่าพูด
ทำไมได้แอบดูเหรอเลีย
เห็นผมเห็นพี่เจยาให้ผมโพสต์นะ
เทพโยไม่ต้องออกสื่อนะอันไหนที่มันเป็นจริงก็
ไม่ต้อง เดี๋ยวชา
อย่าออก โอเคนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ